Bon, je vais. สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะดิฉันไปเจอรายการหนึ่งที่เชิญผู้เชี่ยวชาญทางซินโครตรอนมาพูดถึงเรื่องคดีน้องชมพู่ดิฉันตัดส่วนหนึ่งมาอธิบายตบหน้าไอ้พวกกะโหลกหนาที่เอาแต่นั่งเถียงว่าตรวจไปได้ว่าเส้นผมนั้นเป็นของใครเพราะว่าตรวจได้แค่ไมโตคอนเดรียไอ้พวกกะโหลกหนามาฟังกันหน่อยนะคะ ค่ะนี่เป็นรายการหนึ่งที่มีการเชิญผู้เชี่ยวชาญ 2-3 ท่านเข้าไปนั่งร่วมรายการนะคะ แล้วก็ มีดร.สุภกรซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านซินโครตรอนก็มีการถามไถ่เกี่ยวกับเรื่องคดีนี้เพราะว่า คดีน้องชมพู่เนี่ยเป็นคดีแรกที่มีการใช้ซินโครตรอนในการช่วยจับคนร้ายช่วยในการทำคดีอาญาปกติซินโครตรอนที่ใช้กันอยู่จะใช้ในแง่ของอุตสาหกรรมในการแยกธาตุในการอะไรอย่างนี้เรื่องของอุตสาหกรรมเป็นหลักค่ะ ไม่ค่อยมีอะไรที่นี่เป็นครั้งแรกแล้วถ้าหากว่าคดีนี้จับคนร้ายได้ด้วยซินโครตรอน ก็จะเป็น ไทยเราก็จะเป็นชาติแรกในโลกนะคะที่ใช้ซินโครตรอนในการตรวจเส้นผมและสามารถ จับฆาตกรได้นะคะ ท่านดร.สุภกรเนี่ยได้ให้ความเห็นได้ อธิบายว่าลักษณะซินโครตรอนความจริงเราเป็นห้องแลบทางวิทยาศาสตร์ขนาดใหญ่เขาไม่ได้มีแต่ซินโครตรอนอย่างเดียวนะคะที่มีหลายๆเทคนิครวมอยู่ในที่เดียวทีนี้ข้อดีของมันคือสามารถผลิตรังสี X ที่มีความเข้มสูงมากกว่าเครื่องเอ็กซเรย์ธรรมดาประมาณล้านเท่า สิ่งที่เราทำได้คือเราสามารถดูโครงสร้างของวัตถุทุกระดับ ตั้งแต่ระดับไมโครนาโนระดับโมเลกุลจนถึงระดับอะตอม ทีนี้วัตถุพยานที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินำมาให้เราช่วยเราก็ทำงานร่วมกับตำรวจเขาทำงานหามรุ่งหามค่ำก็สามารถดูโครงสร้างเข้าไปอย่างเช่นเส้นผมสามารถดูโครงสร้างส่วนประกอบทั้งหมด ข้างนอกข้างในไม่ใช่ดูแค่ผิวไม่ใช่ดูแค่รูปลักษณ์ว่ามีเส้นเหมือนกันอย่างนั้นอย่างนี้และเอาไปอนุมานว่ามันเท่ากันเหมือนเทคโนโลยีสมัยก่อนๆที่อ้างว่าFBI ก็เลิกใช้ไปแล้วอันนั้นเป็นเทคโนโลยีเก่านะคะเราสามารถทำโครงสร้าง3มิติของเส้นผมออกมาได้รายละเอียดที่มี resolution สูง พิธีกรก็ถามว่าดูได้ไหมว่าเป็นเส้นเดียวกันหรือเปล่าท่านดร.สุภกรก็บอกว่าครับดูแล้วตำรวจเอาข้อมูลไปลองดูว่ารอยตัดนั้นแมทกันหรือเปล่าหรือโครงสร้างเส้นผมที่ได้เป็นเส้นผมเส้นเดียวกันไหม ถ้าดูโครงสร้าง solution ข้างในนะคะดูขั้นถึงขั้นอะตอมเนี่ยเป็นเส้นเดียวกันไหมอีกเทคนิคหนึ่งที่เรามีคือการหาธาตุองค์ประกอบที่ที่ฉันพูดคำว่าเอาไปแยกธาตุนั่นแหละค่ะดูข้อมูลระดับอะตอมว่ามีธาตุปริมาณมากน้อย ว่ามีธาตุปริมาณน้อยมากอยู่ในเส้นผมหรือเส้นขนหรือในวัตถุใดๆก็ตามตรงนี้จะเป็น signature หมายถึงเป็นตัว เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่สามารถเอาไปเป็นข้อมูลประกอบได้ว่าเส้นผมหรือเส้นผมกลุ่มนี้มาจากที่เดียวกันไหมธาตุองค์ประกอบข้างในคล้ายกันหรือไม่ แล้วก็มีการถามว่าเส้นผมน้องชมพู่ที่ส่งไปอาจารย์เป็นคนตรวจท่านดร.บอกว่าทีมวิจัยของซินโครตรอนเป็นคนตรวจร่วมกับทางตำรวจ เห็นไหมคะ เข้าใจคำอธิบายพวกนี้ชัดไหมคะว่าเขาไม่ได้ตรวจเส้นผมที่มีในคดีนี้เฉพาะไมโตรคอนเดรีย DNA แล้วก็เอาไปนั่งพูดอย่างไอ้พวกกะโหลกกลวงไม่ว่าจะเป็นดาบมาไกลทนายอะไรทั้งหลายที่นั่งย้ำกันแต่ว่าไมโตคอนเดรียระบุอัตลักษณ์ไม่ได้ อันนั้นทุกคนรู้ค่ะแต่เขาไม่ได้ตรวจเฉพาะไมโตรคอนเดรียอย่างเดียวเขาเอาไปแยกธาตุเอาไปแยกองค์ประกอบเอาไปดูลักษณะโครงสร้าง ไปดูธาตุที่ปริมาณน้อยสมมุตินะคะเส้นผมที่พบบนเขาเนี่ยมีพบธาตุอันหนึ่งที่มีปริมาณอยู่น้อยนิดแล้วก็แปลก พอมาตรวจที่พบในรถของชัยพล เจอภาคตัดขวางเหมือนกัน เจอโครงสร้างข้างในพวกอะตอมพวกโมเลกุลเหมือนกันการเรียงตัวพวกนี้เหมือนกันทาบกันได้แล้วที่สำคัญคือพอแยกองค์ประกอบแล้วไปพบธาตุอะไรที่มีเพียงนิด ที่เป็นแปลกๆเหมือนกัน มันน่าเชื่อได้ว่ามันคือกลุ่มก้อนเดียวกัน เส้นผมของน้องชมพู่ถ้าเอามาทำอย่างที่ว่าเหมือนกัน แล้วเอาไปดูกับเส้นผมตัดที่อยู่ด้านข้างที่พบข้างศพกับพลรชยพล ถ้าเราพบมีอาการเรียงตัวของอะตอมเหมือนกันมีแยกองค์ประกอบได้ธาตุเหมือนกัน นั่นก็คือสามารถเชื่อได้ ว่าเป็นผมของน้องชมพู่ เพราะฉะนั้นหยุดหลอกควายค่ะ ถ้าพวกคุณโง่ยอมรับออกมาว่าโง่แต่ดิฉันเชื่อว่าพวกคุณรู้ ว่ามีการตรวจอย่างอื่นแต่บิดเบือนไม่ยอมพูดถึงเพื่อที่จะหลอกควายว่าเส้นผมที่ว่านั้นเนี่ย มันตรวจอะไรอย่างอื่นไม่ได้บัญชีชัดไม่ได้หรอกหมอยอีแตนก็เหมือนกันค่ะเขาก็ตรวจแบบเดียวกันเอาไปแยกธาตุแยกองค์ประกอบ แล้วก็จะพบว่าคนที่มีไมโตรคอนเดรีย DNA เหมือนกันของเส้นอื่นๆที่เก็บตัวอย่างไปทดสอบนั้น ไม่มีคนไหนเหมือนกับเส้นที่พบใต้กางเกงน้องชมพู่มีแต่ของอีเถิกที่เหมือนกัน เข้าใจตรงนี้ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำตัวเป็นนักวิทยาศาสตร์กันบ้างอย่าทำเป็นยูทูบเบอร์หิวแสงหิวเงินหางวดรถกันอย่างเดียวค่ะ แหกหูแหกตาอย่าสมองกลวงนักต้องสงสัยว่าตอนที่คลอดมาจากรูแม่เนี่ย เอามาแต่กะโหลกกลวงๆใช่ไหมสมองไม่เอามาหรือเอาใจของพวกมิจฉาชีพที่คิดแต่จะหลอกลวง FC อย่างเดียว พูดกันย้ำกันเอาตัวอย่างมาให้ดูอธิบายกันไม่รู้กี่ครั้งคนพวกนี้ก็ยังหลับหูหลับตาพูดประโยคเดียววนๆเหมือนแผ่นเสียงตกล่องว่า ไมโตคอนเดรียชี้ชัดชี้อัตลักษณ์ไม่ได้ทำไม่ได้ตรวจไม่ได้ทำไม่ได้ตรวจไม่ได้โดยไม่แหกตากันเลยว่า เรามาถึงขั้นไหนกันแล้ว เขาตรวจอะไรกันได้บ้าง ตอนนี้ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่พยายามจะออกมาว่าซินโครตรอนไม่น่าเชื่อถือเฮ้ยจะบอกให้ถ้าซินโครตรอนไม่น่าเชื่อถือนะคะมึงเชื่อถือเหี้ยอะไรกันไม่ได้กันแล้วล่ะค่ะเชื่อกูเหอะ